ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็ขอมาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ในหัวข้อชื่อเรื่องว่าพระพุทธศาสนาช่วยโลก ที่แล้วมาได้พูดถึงลักษณะของคนชั่ว ที่พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าหากว่าเราไปสังคมกับคนชั่ว หรือว่าคบค้าสมาคมกับคนชั่ว เราก็ชั่วไปด้วย แล้วก็ได้พูดถึงลักษณะของคนชั่วไว้หลายประการ แต่ว่าถ้าจะพูดเรื่องในลักษณะของคนชั่วและอาการชั่วมันก็จบไม่ได้เหมือนกัน ไม่มีทางจะจบ เป็นอันว่าขอสรุปว่าเราจางจงอย่าคบคนชั่ว แล้วก็อย่าคบอารมณ์ชั่วของจิต หากว่าเราไม่คบคนชั่วแต่ว่าเราคบอารมณ์ชั่วของจิต เราก็ต้องชั่วไปด้วย อย่างบุคคลที่เขาเรียกกันว่าบัณฑิตคือเป็นผู้รู้ ได้รับการยกย่องสรรเสริญมาจากสถาบันใดก็ตาม คำว่าบัณฑิตในสถาบันต่างๆเป็นลักษณะของบัณฑิตที่รับความรู้มาจากสัญญา แต่ว่าอาจจะเป็นชนชั้นปัญญาบ้าง หรือยังไงก็ขอพิจารณากันดู เพราะการศึกษาส่วนใหญ่เป็นเรื่องสัญญามากกว่าปัญญา ที่ว่าสัญญาก็คือความจำพยายามจำตำรับตำราไว้เป็นอันมาก ถ้าหากว่าท่านมีสัญญามากคือความจำได้มากแล้วก็ใช้ปัญญาด้วย ช่วยประกอบความรู้ก็เป็นความประเสริฐ และยิ่งไปกว่านั้นการศึกษาวิทยาการต่างๆถึงแม้ว่าเราจะรู้อะไรดีมากสักเพียงใดก็ตามที ถ้าในเขตของพระพุทธศาสนายังไม่ถือว่าเป็นคนดี ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ สำหรับคนดีนั้นอยู่ที่ความประพฤติ จะรู้มากรู้น้อยไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ความประพฤติ แต่คนที่มีความรู้มากแต่มีจิตอกตัญญูไม่รู้คุณคน อย่างคนที่เขายกย่องสรรเสริญตั้งไว้ในฐานะมีตำแหน่งดีๆแต่รู้ว่าภายหลังกลับคิดที่ฆ่าเข่งฆ่าทำลายล้างบุคคลผู้มีคุณ อย่างนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่า เขาผู้นั้นก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกัน เป็นคนชั่ว เป็นอันสรุปได้ว่าถ้าเราจะเป็นคนดีตามคติของพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าทรงช่วยหรือว่าพระพุทธศาสนาคือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงช่วย ก็ช่วยให้มีความรู้สึกรับผิดชอบในจิตใจของตนเอง ว่ามีอะไรบ้างที่ผิดกฎหมาย มีอะไรบ้างผิดกฎข้อบังคับในขอบเขตที่ตนปฏิบัติ มีอะไรบ้างที่ผิดต่อระเบียบประเพณี และมีอะไรบ้างที่ผิดต่อศีลธรรม ทำให้บุคคลอื่นรับความเร่าร้อน และผลนั้นมันจะสะท้อนเข้ามาถึงตัว แม้ว่าผลนั้นจะสะท้อนถึงตัวช้าหรือเร็วก็ตาม เราจะไม่คำนึงก็ได้ คำนึงแต่เพียงว่าถ้าทำอย่างนั้นเราถูกกระทำบ้างเราไม่มีความสบายใจ เพียงเท่านี้ ก็เชื่อว่าเราหลีกเล้นจากการเป็นคนพาลได้ เมื่อหลีกเล้นจากการคบคนพาลได้เพราะกำลังใจของเราดี เพราะนั้นว่าเรื่องของการคบพาลหรือคบคนชั่วพักกันไป ตอนนี้ไปเราก็มาพูดถึงคนดี คนดีจริงๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนำในการปฏิบัติไว้มาก เราจะขอยกหัวข้อที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแนะนำว่าคนทุกคน ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้โลกจะมีความสุข ลักษณะของคนดีก็คือหนึ่ง มีอารมณ์รัก มีอารมณ์สงสาร มีอารมณ์ไม่อิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน ยินดีเมื่อบุคคลอื่นมีลาภสักการะหรือมีความดี และวางเฉย เมื่อเหตุที่จะพึงเกิดขึ้นนั้นมันมีความผิดตามกฎหมาย ตามกฎข้อบังคับ แล้วก็ผิดประเพณีนิยม ผิดศีลผิดธรรม ถ้าอาการอย่างนั้นมันเกิดขึ้นกับเราหรือมันเกิดขึ้นกับเพื่อนของเรา เราจะไม่แสดงการโกรธหรือการเคียดแค้น กับกฎหมายหรือประเพณีกฎข้อบังคับศีลธรรมที่จะลงโทษเรา อาการอย่างนี้เป็นลักษณะของคนดีประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคนดีก็เป็นคนขี้อาย เป็นคนกลัวเกรงกลัวอยู่เสมออายอยู่เสมอ อีกประการหนึ่งคนดีมีความกตัญญูรู้คุณคน เมื่อบุคคลใดเป็นผู้มีคุณ ให้ความสุขให้ชีวิตให้ความเอื้อเฟื้อแก่เรา เราก็สนองความดีของท่านด้วยความดีของเรา อันลักษณะของคนดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแนะนำ ว่าเราจะต้องคบคนประเภทนี้จึงจะมีความสุขโลกจะมีความสุข คนอื่นก็สุขเราก็สุขคนทั้งโลกก็สุข เมื่อโลกทั้งโลกมีแต่คนดีจะมีอะไรมาเป็นทุกข์ เมื่อเรามาคุยกันที่ลักษณะคนดีสู่กันฟัง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าถ้าหากว่าเราปฏิบัติความดีตามนี้โลกจะมีความสุข หนึ่ง ทุกคนต่างคนต่างรักกันเสียให้หมด มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ไม่ยื้อแย่งทรัพย์สินคดโกงทรัพย์สินทำลายทรัพย์สินซึ่งกันและกัน ไม่ยื้อแย่งคนรักของกันและกัน ไม่พูดวาจาที่ไม่จริงไม่พูดวาจาหยาบคาย ไม่ไม่ยุยงส่งเสริมให้แตกร้าวกันไม่พูดวาจาที่สะเทือนใจ ใช้แต่วาจาที่สัตย์จริงใช้วาจาอ่อนหวาน วาจาที่กล่าวไปก็เป็นวาจาที่สร้างสรรค์ความสามัคคีความรักซึ่งกันและกัน ใช้แต่วาจาที่เป็นประโยชน์ไม่ไม่สร้างความสะเทือนใจของบุคคลใดให้ปรากฏ แล้วจงเป็นคนมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ มีอารมณ์คิดไว้เสมอว่าเราจะรัก คนอื่นและสัตว์อื่นเสมอในชีวิตของเรา เราจะเมตตาสงสารเขาทั้งหลายทั้งหลายเหล่านั้นให้มีความสุข ไม่คิดย่อๆอย่างนี้เอาแค่การรักก่อน ถ้าคนทุกคนต่างคนต่างรักกัน ก็ลองมานั่งคิด ว่าโลกนี้โลกนี้จะมีความสุขหรือความมีความทุกข์ เมื่อคนทุกคนต่างยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน ทุกคนต่างก็มีความรื่นเริงหรรษาเจอหน้ากันมาไรยิ้มกันมานั้น เมื่อมีความรักกันมีความเมตตาปราณีซึ่งกันและกัน แต่โลกนี้จะมีความสดชื่นแจ่มใสและโลกนี้จะเต็มไปด้วยความร่ำร้อน คนทั้งโลกทั้งหมดนี้เห็นใจกัน ที่ว่าเรากับเขามีความรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกัน ตื่นขึ้นมาเมื่อไรกว่าจะหลับลงไปจิตใจของเราไม่ประกาศเป็นศัตรูกับบุคคลอื่น มีอารมณ์รักมีอารมณ์แช่มชื่นอยู่ในจิต เจอหน้ากันที่ไหน แสดงการรื่นเริงหรรษาเพราะอำนาจความรักด้วยความจริงใจ ลองคิดอย่างนี้ ว่าโลกนี้จะมีความสุขและโลกนี้จะมีความทุกข์ เอาตัวของท่านเป็นเครื่องวัด ถ้าหากว่าท่านไปในสถานที่ใด มีคนทั้งหลายในเขตนั้น เห็นหน้าท่านต่างๆคนต่างยิ้มต่างคนต่างเห็นใจท่าน ก็มีความรู้สึกว่าท่านผู้แปลกหน้าไปใหม่ ไปในเขตนั้นเป็นบุคคลที่รักสำหรับเขา อย่างนี้ท่านจะมีความสุขและมีความทุกข์ แล้วเขาเหล่านั้นก็มีความสุข และคนที่คนอื่นแสดงความรักความแสดงความเมตตาปราณี ส่วนใหญ่ถ้าถ้าไม่ใช่คนที่มีสัญญาวิปลาสเขาก็ต้องรักตอบ ในอันดับที่สองท่านบอกว่าทุกคนจะมีความสงสารซึ่งกันและกัน รักแล้วก็สงสาร ต่างคนต่างเกื้อกูลกันให้มีความสุข ความจริงคนทุกคนกันต่างคนต่างเกื้อกูลกันให้มีความสุขนี่ เราก็ไม่ต้องไปจ้างให้ใครเขามายึดทรัพย์ยึดสิ่งของเรา แล้วเขามาแบ่งเฉลี่ยให้กับเราไม่มีความจำเป็น ต่างคนต่างมีความรักต่างคนต่างมีความสงสาร ความสงสารนี่ก็เป็นการช่วยเหลือกิจการงานที่มีความจำเป็น หรือว่าเกื้อกูลในด้านทรัพย์สินต่างๆถ้ามีความจำเป็น เช่นบ้านใกล้เรือนเคียงป่วยไข้ไม่สบาย ไม่มีคนรักษาพยาบาลเราก็ช่วยในการรักษาพยาบาลขาดทรัพย์ขาดสินเราก็ช่วยเหลือในทรัพย์สิน เขามีความต้องต้องการในแรงงานแต่แรงงานบ้านเขาไม่พอเราก็ช่วยเหลือ เมื่อเรามีกิจการงานขึ้นมาบ้างมีอาการอย่างนั้นขึ้นมาบ้างเขาก็ช่วยถ้าต่างคนต่างช่วยกันอย่างนี้โลกจะมีความสุขหรือว่าโลกจะมีความทุกข์ ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีเป็นปกติสำหรับทุกคน พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าโลกมีแต่ความสุข โลกนี้ไม่มีความทุกข์ ท่านลองนั่งนึกดูสิ ว่าโลกที่เต็มไปด้วยความเร่าร้อนอยู่เวลานี้ เพราะอาศัยอะไรเป็นสำคัญ ถ้าจะกล่าวกันไปจริงๆตามคติของชาวบ้านก็ถือว่าการเห็นแก่ตัวเป็นสำคัญ การเห็นแก่ตัวอย่างหนึ่ง การคิดจะทำลายบุคคลอื่นอย่างหนึ่ง การอกตัญญูไม่รู้คุณคนอย่างหนึ่งนี่ทำให้โลกเร่าร้อน การเห็นแก่ตัวทำยังไง มีการเห็นแก่ตัวก็คือหนึ่ง ไม่เคยคิด ว่าการประหัตประหารบุคคลอื่นให้รับความตายก็ดี การประทุษร้ายบุคคลอื่นให้รับความลำบากทางร่างกายก็ดี และการกลั่นแกล้งให้เกิดความทุกข์ใจก็ดีอารมณ์อย่างนี้ไม่มีสำหรับคนเห็นแก่ตัว แล้วก็เอารัดเอาเปรียบกันด้วยการทั้งปวง การเอารัดเอาเปรียบ จ่ายน้อยต้องการมาก สั่งสมทรัพย์สินไว้เป็นส่วนตัวแล้วก็เอาเปรียบบุคคลผู้อื่น อย่างพ่อค้าแม่ขายโกงแต่ช่างโกงวัตถุ ของเลวขายเท่าราคาของดีแล้วก็บอกว่าของดี ของน้อยขายเท่าราคาของมากแล้วก็บอกว่าเป็นของมาก การซื้อสรรพวัตถุไว้เป็นส่วนกลาง ถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่สมบัติของตนโดยตรง ก็พยายามโกงราคาบวกราคากันเข้าไป ของถูกซื้อแพง นี่เป็นลักษณะของคนเลวเห็นแก่ตัว แต่ความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อปรากฏขึ้นมันก็มีผลสะท้อนมาถึงตน เพราะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นความลับ คนจะกินคนจะโกงคนจะคิดคดทรยศประเภทใดก็ตามที จะไปมั่วสุมวางแผนกันที่ไหนก็ตามถ้าคิดว่าเป็นความลับ แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าอะไรก็ตาม ถ้ารู้ถึงหูที่สี่แล้วสิ่งนั้นไม่เป็นความลับ เรื่องที่รู้ถึงหูที่สี่ก็คือคนที่สองคนหนึ่งมันมีสองหู ถ้าลงเรื่องนั้นแพร่งพรายไปถึงหูที่สี่มันไม่มีความลับ แล้วก็ลักษณะกินลักษณะโกงทั้งหลายเหล่านั้นที่เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบชาวบ้าน มันจะมีอะไรเป็นความลับ จึงได้มีข่าวทั้งหน้าหนังสือพิมพ์อยู่เสมอๆว่าคนนั้นกินอย่างนั้นคนนี้โกงอย่างนี้ นี่เป็นลักษณะของคนเห็นแก่ตัว คนเห็นแก่ตัวนี่บางทีเราเห็นหน้าเขา กำลังจะเห็นว่าเขาไม่น่าจะสดใสแช่มชื่นแต่เนื้อแท้จริงๆนั้นใจเต็มไปด้วยความทุกข์ เพราะเกรงว่าปากกับใจที่พูดไปไม่ตรงกัน ปากบอกว่าซื่อสัตย์สุจริต มีความบริสุทธิ์ ทำงานเพื่อชาติ ทำงานเพื่อศาสนา ทำงานเพื่อพระมหากษัตริย์ทำงานเพื่อเพื่อปวงชนชาวไทย แต่ได้ว่างานนั้นเมื่อตนเข้ามารับ ไม่ช้าไม่นานเท่าใดฐานะที่ต่ำต้อยก็กลายเป็นมหาเศรษฐี ใช้อำนาจวาสนาที่มีที่คนเขายกย่องแต่งตั้งขึ้นมาควบคุมการงาน บริหารแทนตน ก็มีจิตทรชนคือคิดคดทรยศไม่ซื่อสัตย์ต่อวาจาที่ให้ไว้ และยิ่งไปกว่านั้นคนไปเห็นแก่ตัวนี้กลับทำลายบุคคลผู้มีคุณ คิดอยากจะขับไล่สายส่งคนที่มีคุณให้พ้นไปจาก ไปจากกิจการงานที่ตนจะพึงทำทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าความชั่วของตัวมันมีอยู่ เมื่อความชั่วแพร่หลายไปในหมู่ประชาชนเราเองจะมีความสุขและความทุกข์ถ้าเราเป็นผู้กระทำ นี่สำหรับคนที่ถูกกระทำเขามีความทุกข์คนที่มีความทุกข์เขาก็อดอยู่ไม่ได้ เขาก็ต้องยื่นโยนความทุกข์ส่งคืนมาให้เรา เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเขาไม่ได้ต้องการเขาไม่ได้บอกให้เราทำ เมื่อเราจะมาเราบอกว่าเราจะมีความบริสุทธิ์ผ่องใส ทำทุกสิ่งทุกอย่างไปเพื่อชาติ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม แต่ว่าทำจริงๆเรากับคดโกงต่อหน้าที่ งานที่ควรจะทำมากเราก็ทำน้อย ผลประโยชน์ที่ได้มาในทางทุจริตที่เราคิดว่าไม่ควรทำ เคยด่าคนอื่นเข้ามาบ้างก็มี แต่งานประเภทนี้มาถึงตัวเขาเรากับทำตนให้เขาด่าเสียอีกจะได้รู้เท่าไม่รู้เท่า ไม่เท่าทันสถานการณ์ หรือว่ารู้เออ รู้ไม่ทั่วรู้ไม่ถึง เป็นอันว่าอย่างนี้เป็นลักษณะของการเห็นแก่ตัวที่ว่ารู้ไม่ทั่วรู้ไม่ถึงนี่ก็เคยมารู้คิดว่าถ้าเราโกงเขาได้มันก็ดี แต่เรื่องคิดว่าคนโกงโกงที่ก่อนหน้าเราจะเกิดมานี้หรือว่าเกิดมาแล้วทุกคนที่ว่าโกงมีชาวบ้านรู้ทั้งหมด มีลักษณะแห่งการเห็นแก่ตัวนี้ไม่ใช่ลักษณะของคนดีคนดีเขาไม่เห็นแก่ตัว คนดีพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าจงตามทำตนเป็นคนดีก็คือหนึ่งเมตตาความรัก ต่างคนต่างรักกัน ให้การรักจะรักแบบไหนรู้จักและหมดทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน แสดงให้ความเป็นมิตรซึ่งกันและกัน ไม่คิดประหัตประหารไม่คิดยื้อแย่งทรัพย์สมบัติทำลายเอาทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตน ไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่นพูดดีสติสัมปชัญญะดี นี่เป็นลักษณะหนึ่งที่เราจะควรจะคบคนประเภทนี้ว่าท่านเป็นคนดี ประการที่สองท่านได้มีจิตสงสารคอยเกื้อกูลให้มีความสุข ช่วยเหลือทุกอย่างตามกำลังของท่านที่จะช่วยได้ คนอย่างนี้เป็นคนดีสำหรับเราหรือว่าเป็นคนเลวสำหรับเรา เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยต้องเอาใจของเราเข้าไปเปรียบเทียบ เราคิดว่าอาการอย่างนั้นมันเกิดขึ้นกับเรา คนทั้งหลายเขาแสดงความรักเราคนทั้งหลายเขาแสดงความสงสารเกื้อกูลเราให้มีความสุข เราจะมีความสุขเราจะมีความสดชื่นว่าหรือว่าเราจะมีความทุกข์เราจะมีความแห้งแล้ง แร้นแค้นใจ ลักษณะต่อไปของคนดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงสอน นั่นก็คือคนที่ไม่มีอารมณ์อิจฉาริษยากับคนอื่น ถ้าเรากับเขาเรียนมาด้วยกัน เรากับเขาปฏิบัติงานพร้อมกัน และก็เป็นงานอย่างเดียวกันบังเอิญเพื่อนดีไปกว่าเรา มีวาสนาบารมีดีกว่าได้รับเลื่อนได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งสูงกว่า เราก็ไม่อิจฉาริษยาเขา มองดูความดีของเขา ว่าเรามีความรู้เสมอกันข้าทำงานพร้อมกันทำไมเขายังก้าวหน้าดีไปกว่าเรา มาดูในด้านลักษณะของความดีว่าการงานของเราที่ทำมันบกพร่องเห็นตรงไหนบ้าง เราก็แก้ไขตัวเราให้ดีเหมือนเขาเราก็จะดีเท่าเขา ในลักษณะคนดีที่สาม ในลักษณะคนดีที่สี่ก็คือว่าไม่ทำใจให้เดือดร้อน ในเมื่อกฎหมายกล่าวไว้บอกว่าถ้าใครทำผิดแบบนี้ต้องลงโทษ เพราะว่ากฎข้อบังคับเฉพาะเขตเฉพาะกลุ่มวางไว้บอกว่าถ้าทำแบบนี้ผิด ละเมิดบทบัญญัติข้อนี้ต้องถูกลงโทษ หรือว่าประเพณีนิยมในเขตนั้นเขามีไว้อย่างไร ถ้าฝ่าฝืนก็จะถูกบรรดาประชาชนหลายลงโทษ เป็นอันว่าเราก็นั่งมองคิด ว่าถ้าอาการอย่างนั้นมันเกิดขึ้นกับเพื่อนของเรา และเกิดขึ้นกับตัวเราเองกฎหมายเขาวางไว้สำหรับคนทั้งประเทศต้องประพฤติปฏิบัติ อันนี้เพื่ออะไรก็เพื่อความอยู่เป็นสุข ว่ากฎบังคับเฉพาะหมู่คณะเขาวางไว้ทำไม ก็วางไว้เพื่อหมู่คณะนั้นมีความสุขมีการปฏิบัติสม่ำเสมอกัน ประเพณีนิยมในท้องถิ่นก็เหมือนกันที่ก็วางไว้นั้นก็เพื่อความอยู่เป็นสุขในหมู่คณะของเขา หรือว่าในเขตของเขา ถ้าเราเป็นคนถูกคนอื่นทำร้ายในการละเมิดกฎหมาย เราเป็นถูกคนอื่นกลั่นแกล้งในการละเมิดกฎข้อบังคับ เราเป็นคนถูกคนอื่นเขาละเมิดระเบียบประเพณี แต่เราเป็นผู้ทรงอยู่ในกฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายปฏิบัติปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับปฏิบัติตามระเบียบประเพณี เมื่อเราถูกกระทำเข้าอย่างนั้นเราจะมีความรู้สึกอย่างไร ความไม่สบายใจมันก็ปรากฏ เพราะว่าสร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นกับเรา และคนอื่น ที่บุกมีบุคคลบางคนไปทำอย่างนั้นเข้าเขาก็เดือดร้อน ถ้าบังเอิญตัวเราเองก็ดี เพื่อนของเราเองก็ดีคนที่เรารักเคารพก็ดีไปละเมิดกฎหมายละเมิดกฎข้อบังคับ ละเมิดระเบียบประเพณี แล้วก็ต้องถูกลงโทษานุโทษ ตามกฎที่วางไว้ทั้งสามประการ ตอนนี้เราก็ต้องทำใจวางเฉยทำใจเป็นกลาง ถือว่านั่นเป็นกรรมของเขา ที่เขากล้ากระทำความชั่ว ตัวก็ต้องถูกลงโทษเราก็ไม่ไปโกรธคนลงโทษ ไม่ไปโกรธผู้พิพากษาตุลาการและท่านผู้มีอำนาจที่ลงโทษตามกฎหมาย นี่ลักษณะความดีข้อที่หนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวอย่างนี้ว่าจงคบคนดีอย่าคบคนชั่ว ถ้าบังเอิญคนทั้งโลกดีอย่างนี้ทั้งหมด ต่างคนต่างรักกันหมด ต่างกันต่างคนต่างสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่เอารัดไม่เอาเปรียบกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยกำลังปัญญากำลังกายกำลังทรัพย์ คนที่รับการเกื้อกูลก็ไม่ได้เปรียบเขาเคยรับแต่การเกื้อกูลเสมอว่าต่างคนต่างทำเขาให้ทรัพย์เรามาเราไม่มีทรัพย์ให้เป็นเครื่องตอบแทนเราก็ให้กำลังกายช่วยเหลือการงานของท่านให้ความเคารพ ถ้าคนทั้งโลกเป็นอย่างนี้ทั้งหมดท่านคิดว่าโลกนี้จะต้องจ้างรัฐบาล จ้างข้าราชการจ้างตำรวจจ้างทหารไหม ช่วยกันเอาใจคิด ว่างบประมาณแผ่นดินงบประมาณของโลกที่ปรากฏในปัจจุบัน ต้องวางกฎหมายกันบนดินดานมีเจ้าหน้าที่ไอ้เจ้าหน้าที่ที่วางไว้ก็ดีบ้างไม่ค่อยจะดีบ้าง ขณะที่จะเข้ามาก็บอกว่าจะทำดีเมื่อเข้ามาแล้วก็ทำไม่ดี ดีหรือไม่ดีก็ตามเราก็ต้องจ่ายเงินเราก็ต้องเสียภาษีอากร อย่างนี้ เพราะอะไรก็เพราะเราไม่รักความดีกัน ถ้าคนทั้งโลกรักความดีกันแล้วก็โลกจะมีความสุขและมีความทุกข์ จะต้องเสียอะไรบ้างอรบรรดาท่านผู้ฟังสำหรับวันนี้มันก็หมดเวลาเสียแล้ว ก็เลยยังไม่จบลักษณะของคนดีในลักษณะที่สองที่ทำให้โลกเป็นสุข เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่ท่านผู้รับฟังทุกท่าน